เนื่องจากข้างในมันสูงใหญ่มากนะครับ ก็เลยต้องใช้เลนส์วายนะครับ หรือว่าเลนส์มุมกว้างในการถ่ายเก็บภาพทั้งหมดนะครับ เลนส์วาย ก็ยังเก็บแทบไม่หมดเลย เดี๋ยวจะค่อยๆเดินดูนะครับ เดี๋ยวจะอยู่ในนี้สักชั่วโมงหนึ่ง เอาให้คุ้ม กว่าจะเข้ามาได้